เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ เรียนอยู่มหาลัย ช่วงที่ก่อนจะมาฝึกงานครับ
อือหือ กี่ปีแล้วเนี่ย
ประมาณ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วครับปีที่แล้ว
อือหือชื่อเรื่องว่าตามกลับบ้าน
ตามกลับมา
อ้าวนี่ทำไมภาษาไม่ได้วะเนี่ย อ่าเล่าเลยเล่าเลย
ก็ต้อง ย้อนกลับไปในช่วงที่ เรียนมหาลัยนะครับ
ครับ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมกับแก๊งเพื่อนๆอ่ะ
อืม ครับ
ก็ก็จะแบบ ไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่อยู่ในจังหวัด
อืม
ตรงที่มหาลัยอยู่แหละ
ครับจังหวัดอะไร
ก็ จังหวัดตรังครับ
จังหวัดตรังอ่าเราอยู่จังหวัดตรัง
จังหวัดตรังก็ก็คือ เอ้ยเรามีเพื่อนอยู่ในจังหวัดว่ะ
อ่า
อย่างน้อยเราก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนดีกว่าวะอะไรแบบนี้ก็อยู่ในกลุ่มด้วยกันอยากไปเจอแม่เพื่อนอยากไปกินข้าวด้วยกันอะไรนี้
อืม ทำไมถึงอยากไปเจอแม่เพื่อน
เพราะว่าหนึ่งคือเราเราสนิทกันกับเพื่อนนะพี่แล้ว
อ๋อจะได้แบบว่าไปทักทายผู้ห่ลักผู้ใหญ่
ใช ใช่ครับเราก็จะเอออยากไปไหว้แม่เพื่อนบ้างแล้วก็แบบได้สนิทชิดเชื้อมากกว่านี้เพราะเราอยู่กันมานานมากแล้ว
อ่า อืมอืม
ก่อนจะแยกย้ายฝึกงาน
ครับ
ก็ก็ไปกันคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไป ไปณบ้านเพื่อนแห่งหนึ่งครับก็คือนั่งรถกันไปตอนนั้นไปกันห้าคนครับ
ครับ อืม
รวมรวมรวมทั้งตัวเจ้าของบ้านเพื่อนคนนี้ด้วยที่ไปก็รวมเป็นห้าคนพอดี
อืม
ก็คือกำลังนั่งนั่งรถไปอะไรวันนี้ก็ ก็คุยอะไรกันไปเรื่อย
อืม
แล้ว ส่วนใหญ่พวกผมอ่ะก็จะชอบคุยเรื่องผีๆอยู่แล้ว
อืม
ก็จะคุยกันเป็นเรื่องปกติ ว่าเออนู่นนี่นั่นมาเห็นนะเจออะไรกันมาบ้างอะไรแบบนี้ก็ไปก็คุยกันไปบนรถนี่แหละ คุยกันไปปุ๊บพอไปถึงบ้านก็กินข้าวกันเพราะตอนนั้นก็ไปถึงบ้านตอนเย็นละ
อืม
กินข้าวกัน นั่งกินกันได้สักแป๊บนึงอ่ะ แล้ว พี่คนหนึ่งที่ไปด้วยแกพูดขึ้นมาว่า คิง คิงลองไปดูบ้านเพื่อนดูไหม
อืม
ว่าเป็นยังไงบ้าง แกพูดขึ้นมาอย่างเนี้ยผมก็ ด้วยความที่ว่า เราก็ ไม่อยากจะอะไรมากนะพี่
อืม
ก็ไม่ไม่เป็นไรครับ <laughs> ก็ตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรครับอ่าเดี๋ยวกินข้าวอะไรก่อนก็ค่อยว่ากัน
อืม อืม
อันก็กินกันไปสักแป๊บหนึ่งผมอะสังเกตแล้วว่า มันมันมันมีอะไรอยู่ก็ก็ไม่พูดอะไรก็กินข้าวอะไรกันไป พอกินกันไปสักพักก็ เก็บของเก็บอะไรแล้วทีเนี้ยก็เก็บของเก็บอะไรปุ๊บก็ไปเคลียร์ของเคลียร์อะไร หลังจากนั้นกลับมานั่งคุยกันใหม่
อือฮึ
หกโมงเย็นแล้วก็
อืม
ออกมานั่งกันหน้าบ้าน หลังจากเก็บของอะไรเสร็จพี่พี่คนเดิมที่ไปด้วยกัน
อืม ครับ
บอกว่า คิง ลองไปดูหน่อยไหมก็คือพูดคำเดิมเลยว่าลองไปดูหน่อยไหมผมก็โอเคไปก็ได้ด้วยความที่ว่าหนึ่งคือเราก็
อืม
ยังอยู่ในช่วงที่ว่า เป็นเด็กคนหนึ่งที่ อยากลองอยากรู้
อือฮึ
อ่าพี่อยากลองอยากรู้แล้วก็ไปกันไปกันปุ๊บพี่คนที่ทักผมเนี่ยก็ไปกันด้วยสองคน
อืม ครับ
เดินเดินกันไปปุ๊บหน้าบ้านก็เออนี่หน้าบ้านเพื่อนอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็คุยกันสัพเพละอันไปเรื่อยปุ๊บหลังจากนั้นก็ เดินเข้าไปในบ้านพอเดินเข้าไปในบ้านปุ๊บบ้านของเขาอ่ะต้องบอกก่อนว่าบ้านเพื่อนคนนี้มันจะเป็นบ้านที่
อืม
โล่งมากๆเป็นบ้านที่โล่งเพราะส่วนใหญ่ เพื่อนมันไปเรียนที่มหาลัยแล้วแม่เขาอยู่กับน้องสองคนก็จะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
อืม
มาแค่จะมานอนก็จะมีแค่เตียง แล้วก็มีที่ตู้เสื้อผ้าอะไรเล็กๆน้อยๆ
อือฮึ
แล้วก็บ้านก็จะโล่งมากก็จะไม่ไม่ค่อยมีมีใครได้อยู่กันเพราะเขาจะไปอยู่บ้านอีกหลังนึง
อือฮึ
ที่ใกล้ๆกันผมก็เดินเข้าไปสำรวจอะว่าเออตรงนี้มีอะไรบ้างก็เห็นนะก็เห็นนะว่าโล่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเดินเข้าไปลึกเข้าไปอีกจนสุดที่หลังบ้าน ตรงทางเชื่อมหลังบ้านนะพี่มันมันมันจะเป็น
อืม
ฝั่งฝั่งขวาจะเป็นห้องน้ำ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นห้องโล่งๆที่เก็บของเล็กๆน้อยๆอะครับ
อือฮึ
เหมือนเก็บอุปกรณ์ชาวสวนของเขาอะ ผมก็เดินเข้าไปตรงนั้นอะไอพี่ผมเนี่ยมันก็เดินมาด้วยกันใกล้ๆมันเดินเดินคู่กันไป
อืม
เดินคู่กันไปปุ๊บ แล้วถึงงานพี่ผมอะมันเดินนำหน้าผมไปก่อน
อืม
เดินแซงผมไปนิดนึงแล้วมันก็เดินกลับมา เดินกลับมาแล้วมันก็เดินไปหน้าบ้าน
อืม
ผมก็เดินตามในที่ที่พี่มันไปผมก็เดินเข้าไปดูดูว่ามีอะไรบ้างใช่ไหม ผมก็ไม่เห็นอะไรก็เดินเดินไปปุ๊บช็อตจังหวะแรกปุ๊บผมหันหันหันกลับไปดูพี่ผมที่มันอยู่หน้าบ้าน
อืม อืม
มันออกไปยืนอยู่หน้าบ้านปุ๊บพอผมหาพอผมหันกลับมาปุ๊บ
กลับมา อืม
มีผู้ชายคนหนึ่ง พุ่งเข้ามาบีบคอผม
เหรอ?
ครับพุ่งเข้ามาบีบคอผมปุ๊บ
เออ
ช่วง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 ผมคิดว่ามันเป็นเวลาสั้นๆนะพี่
อืม
แต่มันรู้สึกได้เลยว่ามันแน่นหนักแน่นมากตรงนั้น
อือฮึ
คือหลังจากนั้นพี่ผมที่อยู่หน้าบ้านเรียกว่าคิงออกมาก็คือเรียกเสียงดังเลยว่าคิงออกมาปุ๊บงั้นผมหลุดเลยพอพี่เรียกปุ๊บผมหลุดทันที
อื ม ๆ ๆ หลุดจากตรงที่โดนบีบคอคาอยู่
ใช่หลุดใช่หลุดจากจากตอนที่แบบรู้สึกแน่นตรงเนี้ยพี่
อา
ผมจำได้เลยว่าเขาบีบผมตรงเนี้ย
ๆ ๆ ๆ อืม
แล้วผมก็ ทำอะไรไม่ได้ผมนิ่งอย่างเดียวเลยผมนิ่งปุ๊บ
อืม
พี่ผมเรียกว่าคิงออกมาแล้วก็หลุดปุ๊บแล้วผมก็วิ่งออกมาเลย
คิงออกมาหลุด อืม อืม
ผมวิ่งด้วยความที่แบบตกใจแล้วเราก็แบบไม่เคยเจออะไรที่มันชัดมากขนาดนี้มาก่อนอ่ะ
อืม ๆ
ก็วิ่งออกมาหน้าบ้าน เพื่อนเพื่อนที่ไปด้วยก็ถามแล้วว่าเอ้ยวิ่งอะไรเจออะไรผมก็
อืม
ไม่อยากเล่าผมก็ เดินเดินกลับกันก่อนไป
อืม
ผมก็พูดว่าเดินกลับกันก่อนไปแล้วก็เดินกลับกันแล้วก็ไม่พูดอะไร
อืม
ไม่พูดจน นั่งที่บ้าน พี่ก็ถามเพื่อนก็ถามว่าเจออะไรไหนเล่าดิ
อืม
ผมก็เล่า นิดๆหน่อยๆว่าเออก็เจออย่างนี้นะเจอคนมาบีบคออะไรอย่างเนี้ย มันก็ จริงเหรออะไรแบบเนี้ยมันก็
อืมอืมอืม
เพื่อนมันเพื่อนผมต้องบอกกันว่าที่ไปด้วยกันอ่ะมันก็ หนึ่งคือ มันก็เป็นคนที่ ชอบพูดชอบอะไรเรื่องที่แบบท้าท้าทายๆแบบนี้แล้วก็ก็ไม่ก็ไม่ได้พูดอะไรกันมากหลังจากนั้นก็กลับกันครับ
อืมอืม อืม อืม
เพื่อนเพื่อนผมที่พาไปบ้านเนี่ยก็กลับมาด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าอ่ะมันมีงานต่อที่มหาลัยก็เลยต้องกลับกันมานอนที่โซนมหาลัยกัน
อืม อืม อืม
ก็กลับขึ้นนั่งรถกันมานี่แหละ พอพอขึ้นรถมาปุ๊บก่อนจะออกอ่ะ ก่อนออกอ่ะ ก่อนออกปุ๊บตอนที่ขึ้นรถกันแล้วเนี่ย ไอ้เพื่อนผมเนี่ยมันยังไม่ขึ้นรถมาไม่รู้ว่ามันลืมลืมของอะไรอยู่ ผมไม่ไม่ผมไม่รู้ตัวเลยนะผมอยู่ๆผมก็เปิด เปิดประตูรถอ่ะแล้วเดินไปหาเพื่อนผม
อืม
ที่ยังไม่ขึ้นรถมา
อืม
แล้วผมสะกิดว่า ไปไปกลับบ้าน
อืม
คือกลับไปที่นู่นอ่ะเพราะว่ามันจะมีที่พักอยู่ไปไปไปกลับกลับบ้านไป
อืม
พูดคำนี้คำเดียวเลยพี่แล้วก็เดินกลับขึ้นไปแล้วทีนี้ก็ก็ก็ไม่มีอะไรขึ้นก็ก็ขึ้นรถแล้วก็ขับออกกันไปก็นี้เดินทางไป
อืม
ช่วงประมาณ หนึ่งทุ่มได้พี่หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มไปถึงสามแยกสามแยกหนึ่งแยกระหว่างที่จะกลับ กลับไปในมหาโซนมหาลัยครับไม่ไกลมากแล้ว พี่พี่ของผมอ่ะ มันลดกระจกลง
อืม
แล้วมันโยนเหรียญ มันโยนเหรียญตรงทางทางสามแยกตามสามแพร่งนั้นอ่ะมันโยนเหรียญทิ้ง
โยนทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมีต่อพี่ว่าโยนทำไม
เออเออเออ
คือโยนปุ๊บ
ถ้าตามความเข้าใจก่อนก็คือการโยนเหรียญ ทิ้งเนี่ยเหมือนแบบไม่ให้ตามกลับหรือซื้อที่หรือ
ใช่
หรืออะไรสักอย่างที่จะไปอ่าฮะอ่ะต่อ
ใช่พี่ ใช่ ใช่คือประมาณนั้นแล้วก็พอแกโยนปุ๊บ
อืม อืม
ทุกคนบนรถหน้าซีดหมดเลย
อืม
ผมก็ถามว่าเอ้ย
โยนทำไม
โยนทำไมพี่
เออ
อะไรเกิดอะไรขึ้นหน้าซีดเลย
อืม
เพื่อนผมคนนึงมันพูดมาว่า มันพูดกับเพื่อนบนรถด้วย มึงจำเหตุการณ์ที่เราไปที่เบตงกันได้ไหม
อืมฮึ
เหตุการณ์เดียวกันเป๊ะเลย
อืมอืม
เป็นการแบบที่พี่ว่านี่แหละว่าเป็นการ
อืมฮึ
เคลียร์เพื่อที่จะไม่ให้มีใครตาม
อืม
หรือเป็นการ ซื้อที่
ซื้อที่อืม
ตรงนั้นเพื่อที่จะให้เดินทางสะดวกอะไรเป็นทริคอะไรแบบนั้นพี่ก็
อืม อืม
หลังจากนั้นก็ขับรถออกไปพ้นสามแยกไป
อืม
ผมด้วยความที่ว่า อยากพูดมากเลย ผมรู้สึกอัดอั้นในใจมาตั้งแต่ออกจากบ้านแหละ
อืม
ผมด้วยความที่สงสัยบวกกับว่าพี่โยนเหรียญทำไมอีกแล้ว
อืม
เกิดเหตุการณ์อะไรกันอีกนู่นนี่นั่นอีก
อืม
มัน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 ไม่เข้าใจสักอย่างอะผมก็เลยพูดว่าพี่ผมขอพูดได้ไหม ผมรู้สึกไม่สบายใจมาตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วนะ มีใครตามมาไหม
อืม เราถามงี้เลย
พี่ผม พี่ผมมันขับรถอย่างเนี้ยแล้วมันมองกระจกรถกระจกหลังอะพี่
อืม อืม
มีอะไรหรือเปล่าคิง
อืม
แกก็ถามมาคำนี้ว่ามีอะไรหรือเปล่า
อืม
พี่ผมรู้สึกนะว่ามีคนนั่งบนหลังคารถอะ
อืม
ผมพูดไปแล้วหลังจากนั้นแกว่านั่งอะ เป็นยังไงอะคนรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอะ
อืมอืม
ก็ถามนะเพราะว่าเห็นอย่างนี้เนี่ยผมก็เล่าว่า เป็นผู้ชายที่ ใส่เสื้อลายสก๊อตกางเกงยีนขายาวเลยวะเนี่ยพี่
อืม
เป็นคนเดียวกับที่บีบคอผมในบ้าน
อ๋อเราจำเสื้อผ้าได้
ใช่ผมก็เลยเล่าต่อไปเลยว่าเป็นคนเดียวนะกับที่
อืม
บีบคอผมในบ้านอ่ะ
อืม
สักพักปุ๊บไอ้เพื่อนผมที่เป็นเจ้าของบ้าน คิงเจอพ่ออ่ะ
อืม
พูดพูดอยู่ๆก็พูดมาอย่างนี้แล้วว่าคิงคิงคิงเจอพ่ออ่ะ
อ่าอ่า อืม
ผมก็สงสัยเขา พ่อ พ่อที่ที่บ้านอ่ะ
อืม
แกว่าใช่พ่อแต่งตัวอย่างนี้แหละ
อืม
ก่อนก่อนที่ คือ คือในรูปอ่ะ มันแต่งตัวอย่างนี้เลยพี่แต่ผมไม่ได้เห็นรูปเขาแต่เพื่อนผมมันบอกว่าเออนี่แหละพ่อมัน
อืมอืมอืม
อืมหลังจากนั้นผมก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อผมเจออย่างนี้นะก็คือต่อจากที่นั้นก็เลยว่าอ๋อเป็นผู้ชายรูปร่างหน้าตาที่บวกเพิ่มไปคือเล่ารายละเอียดทุกอย่างให้ฟังว่าเป็นผู้ชายอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม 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 อืม
แล้วมันก็บอกว่านั่นแหละพ่อหลังจากนั้นปุ๊บ
อืม
พี่พี่ผมที่ขับรถมันก็บอกว่าเดี๋ยวไปหาร้านน้ำชานั่งคุยกันดีกว่า
อืม
แล้วก็ขับรถไปจนถึงร้านน้ำชาปุ๊บ ผมด้วยความที่ว่าผมมันเป็นคนที่ ตัวเองอะอยากรู้เรื่องทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่ที่ผมไปที่บ้านแล้วเจออย่างนี้โดนอย่างนี้แล้วตั้งแต่ขึ้นรถมาเกิดเหตุการณ์อะไรผมพยายามทำความเข้าใจมันอยู่ได้ยินได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง อยากจะมาสื่อสารว่าเป็นห่วงอยากจะคุย
อืม
แม่เป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วน้องชายเป็นยังไงบ้างก็คือพูดผมก็พูดอย่างนี้เลยว่าพูดพูดพูดยาวๆไปว่าแบบพ่อเป็นห่วงพ่อก็เอ็นดูว่าหนึ่งคือลูกต้องเรียน
อืม
ไหนจะ ไหนจะต้องดูแลน้องไหนจะต้องดูแลแม่อีกอะไรแบบนี้ก็คือเขาก็พยายามสื่อผ่านผมมาผมก็จะพูดไปอย่างเนี้ยพูดพูดในสิ่งที่เขาบอกมาเรื่อยๆผมก็พูดพูดพูดไปปุ๊บ จนเพื่อนผมคนเนี้ย มันเหมือนกับว่า จริงเหรอวะก็คือออกแนวแบบอยากพิสูจน์มากกว่า
อืม อืม
ผมก็พยายามแบบคุยไปปุ๊บ สุดท้ายเคลียร์กันว่าพรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่ดีกว่าแยกย้ายกันกลับ
อืม อืม
ทีนี้ก็กลับผมก็เอารถส่วนตัวกลับไปที่ห้องพัก แล้วไงก็แยกย้ายกันไปปุ๊บผมก็ถึงห้องพักผมก็อาบน้ำแต่งตัวอะไรปกติพี่อาบน้ำแต่งตัวอะไรปกติปุ๊บ ผมก็เข้าห้องแล้วแหละเพราะว่าผมต้องเล่าก่อนว่าห้องผมตรงนั้นอ่ะมันมันมันเป็นหอพักที่มีมีสองห้องนอนในตัว ก็คือ
อืม
สองห้องนอนเพราะว่ามันจะอยู่ได้สองคนมันจะแยกห้องให้อะพี่เหมือนกับว่าเป็นรูมเมทด้วยกันอะแต่ด้วยความที่ห้องผมบังเอิญว่า
อืม อืม
ห้องนึงเป็นห้องนอนโดยเฉพาะอีกห้องนึงมันเป็นห้องที่จะแต่งตัวอย่างเดียว
อืม
ก็เลยแยกแยกมาอย่างนี้พี่ก็ เข้าไปในห้องนอน ผมก็นอนเล่นได้สักพักปุ๊บ ผมเห็นเหมือนผู้ชายคนหนึ่งชะโงกผ่านบานประตูแบบชะโงกโดยที่ไม่ต้องเปิดประตูนะพี่ชะโงกมามองผมอย่างเงี้ย
อืม
ชะโงกแบบชะโงกอย่างเงี้ยพี่
อืมอืม
อ่าชะโงกมาดูเหมือนชะโงกดูคนอะว่าใครอะไรยังไง
อืม
ก็ชะโงกดูพี่ คนที่ผมเห็นชะโงกอะเป็นพ่อของเพื่อนคนนั้น ที่มาชะโงกดูผม
อืม อืมอืมอืม
แล้วพอชะโงกดูผมปุ๊บ ผมก็เห็นแล้วผมก็นิ่งผมก็เล่นโทรศัพท์ต่อด้วยแบบผมไม่ใส่ใจผมก็เล่นโทรศัพท์ต่อผมรู้แล้วว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่นอน
อืม
เล่นโทรศัพท์ต่อเลยผมเล่นโทรศัพท์ต่อปุ๊บ ผมก็ เล่นจนแบบตอนนั้นผมรู้แล้วว่าเขามาอยู่ตรงหน้าประตูห้อง เล่นโทรศัพท์ออกปุ๊บ จนสักพักปุ๊บ ผมก็วางโทรศัพท์ผมจะนอนแล้ว ผมก็ ดูใหม่ว่า มีอะไรอีกไหมมาอ่านมาอีกไหม ผมก็ เห็นว่าเขาอะ นั่งพิงประตูอยู่หน้าห้อง
อืม
นั่งนั่งในห้องนะพี่แต่พิงประตูหน้าห้องนอนผมแต่เข้าห้องมาห้องนอนผมไม่ได้
อืม
อืมเข้าห้องนอนผมไม่ได้แล้วเขาก็นั่งนั้นเขาก็นั่งพร่ำเพ้อไปเรื่อยว่าแบบ ช่วยหน่อยได้ไหม
เหรอได้ยินอย่างนี้เลยเหรอ
คุย ใช่ครับช่วยหน่อยได้ไหมคุยกับลูกหน่อยได้ไหม
อืม
ช่วยเถอะ ขอคุยกับลูกหน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้คือแบบพี่เขาคุยเขาเขาเขาพูดจนผมแบบปวดหัวผมแบบ
อ่าอ่า
แน่นไปหมดเลยผมแน่นแบบผม
อืม
พูดอะไรไม่ออกเลยจนแบบ คืนนั้นผมนอนแบบ อยู่ๆผมก็หลับไปเลยอ่ะ
อืม
ผมคิดผมนอนคิดมากจนแบบผมหลับไปเลยพี่
อ่ะแล้วทำไมไม่ช่วยเขาอ่ะ
คือผมพยายามพูดแล้วแต่ด้วยความที่ว่าหนึ่งคือ เราก็ไม่รู้นะว่าพี่ ก็อย่างที่ผมบอกก่อนหน้าที่จะเล่าว่าเราก็ไม่รู้ว่า
อืม เขาจะเชื่อเราไหม
เวเวเวลาเราพูดไปอ่ะใครจะเชื่อเราบ้าง
อ่าอ่า
อ่าใคร ใครจะเข้าใจเหมือนสิ่งที่เราเป็นไหม
อืม
อะไรแบบนี้พี่เราก็เลยแบบพูดอะไรไม่ได้มากเราก็แค่พูดพูดพูดไปในสิ่งที่พูดได้เล็กๆน้อยๆพี่มันก็เลยแบบ
อืมอืม
จน จนผมหลับไปอ่ะ พอตื่นเช้ามาปุ๊บก็ไม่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 มีแล้วพี่แต่ผมรู้สึกว่าผม ไม่ได้เจอเรื่องนั้นนะผมคิดไปเองว่าแบบ
อืม
ฝันหรอกไม่คงไม่ได้เป็นเรื่องจริงหรอกอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
จนตอนเช้ามาที่มหาลัยเพื่อนผมคนเนี้ยเดินเข้ามา คิงขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
อืม
แล้วก็นั่งคุยกันต่อแบบเรื่องเมื่อคืนน่ะ เข้าใจแล้วนะ
อ๋อเหรอ
สิ่งที่คิงพูดอ่ะเข้าใจแล้วนะกลับกลับไปคิดมาแล้วนะ
อ่าอ่า อ่า
มันจริงนะสิ่งที่คิงพูดอ่ะ
อืม
เพราะว่า พ่ออ่ะเสียไปตั้งแต่เด็กนะ
อืม
แล้วก็หนึ่งคือ ที่บ้านก็ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ว่า คนคนก็เสียไปแล้วนะว่าแบบเขาจะอยู่ยังไงบ้างก็ทำบุญถึงไหมอะไรแบบนี้ก็พยายามทุกเช้าหรืออะไร ก็พยายามทำบุญไปให้
อืม
ก็พยายามที่จะ อะไรไปให้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้บ้างไม่ได้บ้างก็ก็ไม่รู้ก็คือไม่มีใครสัมผัสได้
อืม
ไม่มีใครสื่อสารกับเขาได้
อืม
มันก็เลยเกิด เกิดการที่จะแบบ สงสัยอะไรมาในพี่เขาก็เลยกลับไปคิดมาพอกลับไปคิดมาปุ๊บเขาก็ มาคุยกับผมตอนเช้านั่นแหละ
อืม
ว่าแบบ เออเป็นอย่างนี้นะเข้าใจแล้วนะก็คือคุยกันผมก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ยเขามาบอกผมอย่างนี้นะเมื่อคืนนะเขาตามผมมาอยู่ที่ห้องนะ
อืม
เขาไม่ได้กลับบ้านพี่นะเขาเฝ้าผมทั้งคืนเลย
อืม
เมื่อคืนน่ะเขาเขาอยู่ที่ห้องผมนะเขานั่ง
ขอให้ช่วยอืม
ขอให้ช่วยทั้งคืนเลยอย่างตอนที่เขามาบีบคอผมอ่ะคือเจ้าบ้านอ่ะไม่ได้อยู่ผมเข้าไปกันสองคนแล้วพี่
อืม แต่ก็ก็แปลกเนาะเสียชีวิตไปนานแล้วด้วย
อืม ใช่ครับ
แล้วบ้านหลังนั้นคือเขาก็ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด
ใช่พี่เขา
พอเรากลับไปเหมือนไปไปลองของที่บ้าน
อืม ใช่ใช่
เขาก็เลยอาถือโอกาสตามเลยเพราะว่าเราสื่อสารได้
ใช่เพื่อจะสื่อ ใช่
อืมหืม
อืมก็เลยเกิด เหตุการณ์นี้ขึ้นมาครับ
อืม อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องคิง